นี่นะคะ เราเก็บเกาลัดอยู่เขี่ยหานะคะทุกคน มันอยู่ใต้นะพี่พีอยู่ใต้เนี่ย นี่ นี่นะคะ ทุกคนเวลาเรากรีดก็คือแบบนี้นะคะ มองเห็นไหม หอมมากอร่อยถูกใจ
ที่ไปเนี่ยที่ ที่เราไปเก็บเนี่ยแทบจะเหลือๆเขา
ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บีที Family
บี ที Family มาแล้วครับมาแล้วครับ
ค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบี
บีที
ที Family นะครับ
Family นะคะ ทุกคนคะวันนี้วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
หรือว่า สองพันยี่สิบห้า นะครับ
วันนี้อากาศมีลมพัดเนอะพี่ทีเนาะ
อากาศเย็นมากตอนนี้
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงเย็นนะคะ ก็ สิบหก องศานะคะ แล้วก็มีลมพัดแรงมากนะคะ
หนาวมากครับตัวนี้
หนาวค่ะ แล้วทีนี้เกาลัดมันร่วงเยอะทุกคน เดี๋ยวบีกับพี่ทีจะพาทุกคนมาเก็บเกาลัดจิ๋วกันนะคะ ทุกคน ต้นเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมาเก็บกันเลยนะ
ไปเก็บกันเลยครับหนาว
หนาวค่ะ
เฮ้ยเริ่มแล้วครับเริ่มหนาวแล้วบ่เริ่ม
นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ของเราวันนี้นะคะ ที่จะเก็บเพราะว่าร่วงลงพื้นนะคะ ลมพัดแรงนะคะ เป็นเกาลัดจิ๋วค่ะ ไปเก็บกันเลยค่ะ
เรารักหิวครับหิวหิว
จิ๋วค่ะ ก็ต้องเขี่ยได้นะ เขี่ยได้เพราะว่าเราไม่ได้เอามือปัดนะพี่ที นี่มันอยู่ใต้แบบนี้ ใต้แบบนี้ค่ะ
หิวมาก
ห้าโมงมืดไว เดี๋ยวจะเอามาให้ทุกคนดูก่อนว่ามันอยู่ยังไงแล้วจะเก็บเอายังไง นี่นะคะ ทุกคนเราก็เก็บเอาแบบนี้นะทุกคน ของละจิ๋วของเรา นี่แบบนี้เลย
หิวมาก
<laughs> จิ๋วมากจนแบบว่าต้องเขี่ยเอานะทุกคนว่า เราจะเจอไหมแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เหมือนเรากำลังคุยหาอะไรสักอย่าง <laughs> เกาลัดแหละ หาเกาลัดแหละ เออ
เนี่ย ดูตรงนี้ นี่โอ้ย
เออเออลูกจิ้วเดียว
ได้เท่าไหร่นะครับ
เท่าไหร่เท่านั้นเลยทุกคน เพราะว่าลมพัดแรงแล้วมันร่วงนะคะทุกคน มันจิ๋วมากอ่ะ
ต้นมันแก่เนาะ
อันนี้เป็นเกาลัดป่านะทุกคน อยู่ในป่า มันอยู่ใต้นะพี่ทีอยู่ใต้เนี่ย นี่ เดี๋ยว เป็นแบบนี้ เขาเรียกว่าอยู่ใต้อะไรนะ
เรากำลังทำอะไรกันเนี่ยเก็บเกาลัดใช่ไหม
เก็บเกาลัดค่ะ
เกาลัดหิวหิวมาก
จิ๋วมากจนต้องเขี่ยหาทุกคน นี่ลูกมันร่วงแบบเนี่ยเต็มเลยแบบ เป็นลูกเล็กๆนะทุกคนปีนี้ คือลูกเล็กมากพี่พี ก็ไม่สามารถที่จะเอามือจับได้ ก็จะอยู่
เราต้องไปล้างก่อนนะครับ
ล้างอย่างดีนะทุกคน
เล็กมากเราจะคั่วกินก็ได้นะแบบเหมือนเม็ดมะขามก็ได้
<laughs> ที่จริงเราล้างดีๆแล้วเราไปกรีดแล้วเราอบเลยพี่ที ดูกูดูความจิ๋วอะเนี่ยค่ะทุกคนจิ๋วจิ๋ว
นะ
ก็ลูกน้อยๆ
อย่าง อย่างน้อยก็ได้เก็บใช่ไหม
<laughs> อืม แบบนี้นะคะ นี่ได้แล้ว
มันน่าจะเป็นกระลัดใหม่ครับตรงนี้
เขี่ยเขี่ยออกก็จะเจอดูมันจะลูกมันจะรีบๆแบนๆแล้วนะทุกคน เราก็เอาเท่าไหร่เท่านั้น นี่นะคะ เราเก็บเกาลัดอยู่เขี่ยหานะคะทุกคน
ว่าหาเห็ดปวกนะครับ
<laughs> นี่ค่ะเกาลัดอยู่ของเรา เราจะไปอบนะทุกคนวันนี้ เพราะว่า มันเล็กๆ แล้วก็เขี่ยแล้วก็เจอนะคะ ทุกคนนี่ไงคะเนี่ยทุกคนเนี่ย เขี่ยไปเรื่อยนะคะ ตอนนี้อากาศเย็นลมแรง ลมแรงมาก ทุกคนคะนี่บีกับพี่ทีก็เก็บเกาลัดจิ๋วเสร็จแล้วนะคะ อากาศก็เย็นลมก็หนาวมากเลยนะคะ นี่จะเริ่มฤดูหนาวแล้วนะคะ ทุกคน ลมพัดแรงซึ่งเกาลัดปีนี้ก็ไม่ได้ดกเนาะ
ครับตอนนี้อากาศเหมือนอยู่ในตู้เย็นช่องแช่แข็งเลยครับตอนนี้
สิบหก องศาค่ะ ถ้าดูในพยากรณ์อากาศเนาะ นี่ค่ะเกาลัดของเราเดี๋ยวเราจะไปล้างแล้วก็ไปกรีดแล้วก็อบอร่อยอร่อยกินนะคะ ทุกคนไปค่ะ
ไปทำกันเลยครับไป ได้นิดเดียวครับวันนี้
เกาลัดจิ๋ว ล้าง เดี๋ยวเราจะมากรีดนะคะ กรีดแล้วเราจะไปอบนะคะทุกคน ไปดูมาในอินเทอร์เน็ตอะวิธีนี้ง่ายมากเลยนะพี่อันที่เอานี่ไงนี่ไง
กินข้างๆเหรอกินอะไร
นี่ค่ะ กรีดให้เป็นกากบาทแบบนี้นะคะทุกคน มาดูว่าวิธีนี้จะเป็นแบบไหนนะคะ จะอบอร่อยไหม แล้วก็สุกดีไหมนะคะทุกคนนะ
เวลาคนเกาหลีไปเก็บเนี่ยฝนตกหยุดเขาก็ไปเลยนะครับไปเก็บเลย มันจะร่วงแบบ
คือลมมันแรงเนาะ
ร่วงหมดอะ
แต่วันนี้ลมแรงแบบหนาวทุกคน ไม่ได้ลมแรงแบบฝนจะตกนะ ลมแรงแบบอากาศหนาว
แต่วันนี้เกาลัดมันร่วงหมดแล้ว
ใช่ นี่นะคะทุกคนเวลาเรากรีดก็คือแบบนี้นะคะ มองเห็นไหม ให้เป็นแฉก
ทำท่าให้ดูก็ได้ทำเป็นกากบาทนะครับ
ใช่ค่ะ นี่ เห็นแล้วเนาะ
เห็นแล้วอยู่ดูมือเรากรีดแล้วเขาก็รู้แล้วเนี่ย
โอเคทุกคนเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือ
นี่ดูการทำงานนะครับ
การทำงานเปรียบเทียบกันเอารวมกันเลยเพื่อเป็นการไม่ น่าอายเท่าไหร่ นี่ เสร็จแล้วพอกรีดแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะ เอาไปแช่น้ำสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้ตอนเวลาอบอะ เนื้อเกาลัดจะได้นุ่มนะคะ ทุกคน แล้วก็แกะออกง่าย เอาแช่น้ำก่อน
เตรียมตัวไปแช่น้ำ
แช่น้ำไว้ประมาณ สิบนาที นี่นะคะ เกาลัดแช่น้ำค่ะ ทุกคนคะเกาลัดอบเสร็จแล้วนะคะทุกคน
ร่อนแห้งเลยนะครับ
คือแกะออกง่ายมากนะคะทุกคน
เนี่ยร่อนเลยเนี่ย
แกะออกมาแล้วรอบหนึ่งนี่ทุกคน
อือหือ แซ่บมาก
สูตรนี้คือดี ขยันเก็บเลยทีนะ
อืม
นี่ค่ะ ดีอ่ะ แกะเราไว้ริมข้างๆนะคะพี่
ก่อนอบไปแช่น้ำก่อนนะ
อืม
อร่อยเนาะ อร่อยกว่าที่เคยทำ
สูตรนี้ดีค่ะทุกคน หม้ออบลมร้อน ไม่ใช่ไม่ใช่ หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ อืม อร่อย อันไหนที่มันไม่ดีเราเราก็เอามีดเฉือนออกนะคะทุกคน
โอ้แบบนี้เลยโอ้
อืม อร่อย
เป็นครั้งแรกที่กินเกาหลีเกาหลีแบบ
อร่อยมาก
ไม่ต้องแบบ
ไม่ต้องแกะแล้วไม่ต้องเอาฟันแซะ
<laughs>
อืม หอมอร่อย
แกะเขาอย่างง่ายเลยเนี่ย แล้วก็เม็ดยังสวยๆอยู่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ร่อนออกมาแบบนี้เลยนะคะ
อืม
อืม <laughs> ถูกใจมาก อันนี้คือกระเด็นออกเลย
เป็นการกินของเราที่คุ้มค่ามากกว่านะ
กระเด็นออก พึงพอใจมากเลยเนาะ ไม่ต้องต้มทุกคน
แต่ก่อน แต่ก่อนลูกใหญ่ๆมาเนาะ
ใช่
แต่ในลูกเล็กอบอบเร็วนานไอเร็วหน่อยเนาะแต่ลูกใหญ่น่าจะนานกว่านี้เนาะ
ค่ะ
อบ
เท่ากัน
อบเท่าไหร่
สองร้อยองศายี่สิบนาทีค่ะ
อืม
ก็จะแช่น้ำ แกะไอ เขาเรียกว่า กรีดแล้วแช่น้ำนะคะทุกคน กรีดแล้วแช่น้ำสิบห้านาที สิบถึงสิบห้านาทีก็ได้
จะได้ลักษณะนี้นะครับ เป็น
แกะ แบบนี้เลย
อืม ถ้าอยากให้กรอบก็ต้องนานกว่านี้หน่อยนะ สัก สองร้อยองศาสัก ยี่สิบห้านาทีนะ เพิ่มไปอีกนิดนึง
แต่นี่คือนุ่มแล้วอะ ถ้ากว่านี้คือแข็ง
อืม กรอบมาก เคยแล้วนะ เคยทำครั้งหนึ่งแล้ว แต่กรีดแต่ไม่เคยแช่น้ำเนาะ
อืม
มันเลยไม่ร่อนหรือเปล่าไม่รู้
แช่น้ำแล้วมากรีดอันนั้นน่ะ ผิดสูตร
อืม
อันนี้คือเราล้างแล้วก็แช่น้ำไว้ก่อน เอามากรีดมันก็กรีดง่ายใช่ไหม แล้วก็แช่น้ำอีกสิบห้านาที ก็คือได้แบบนี้เลยทุกคน อื้อหืออร่อยจริงๆ สูตรนี้เด็ดมาก
ถ้าอันไหนเรากรีดเยอะนะ มันจะร่อนออกมาเลยนะ
ค่ะ
อืม
อืม
เห็นไหม อันนี้เหมือนเหมือนว่าอบแห้ง
นี่ค่ะ
อบแห้งมันจะเป็นแบบนี้เลยเนี่ย
อืมพิธีแกะได้สวยอ่ะ ให้ทุกคนดู
ถ้าอบแห้งเลยเป็นแบบนี้เลย
อืม เป็นไงคะ
อืมแซ่บ กรอบ ผมชอบอบกรอบ
เหมือนเขาทำขายเลยที่เขาคั่วแบบนานๆเนาะ
อืม
ที่เขาคั่วในนั้นอะ
ในทรายเนาะ
ทรายทรายหรือหิน <laughs> ไม่รู้ค่ะ
<laughs> ไม่เคยซื้อกินด้วย
อุ้ยถ้าเรากรีดดีๆนะพี่ที คือเราเราจะได้แกะแบบนั้นเลย
นี่ทำไม มันแตกอยู่นะ มันแตกอยู่นะ
มันระเบิดค่ะ
สงสงสัยกรีดไม่ดีอะ
ตุบตับเลยตอน ใช่
ก็ลูกเล็กเนาะกรีดโดนมือ
กลัว ไม่เป็นไรแล้วก็มาแกะเพิ่ม
อืมกรอบ ดูสิลูกเล็กๆ
อืม อืม พี่ทีตรงเยื่อก็ไม่ขมนะ กินได้เลย
ไม่ขม
หอมกรอบ ปกติอะกินโดนเยื่อมันขมมากเลยนะ
ขม ฝืดคอด้วย
อันนี้ไม่ เนี่ยทุกคนยังมีแบบ เยื่อหุ้มอยู่ เยื่อหุ้ม
แต่ผมอยากให้นานกว่านี้นะครับ เวลาอบ มันจะได้แบบกรอบๆ
ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่ดีไปทำเอง นี่นะคะ
สำหรับตัวนะ
อันนี้สำหรับทีมเวิร์คคือใช่ไหม
เราก็จะมีวิธีกินเกาลัดที่แตกต่างกันไปแต่ละปี
<laughs> แต่วิธีนี้ดีที่สุดนะคะทุกคน
work ที่สุด
เกาลัดเก็บมาฟรีนะคะ
เนี่ย ถ้าสมมติว่าเราอบโดนไฟมากเนี่ย อันนี้เปลือกมันเนี่ยก็จะกระเทาะออกไปด้วยไงครับ
ใช่
ฝั่งที่ไม่โดนไฟมันก็แบบเนี้ย ต้องได้แกะนะ
แต่มันอร่อยอยู่ มันไม่ขม ตรงที่เยื่อหุ้มอะค่ะ ไม่ขม
อืม
อืม
คุ้มค่าที่ไปเก็บ
หลุดออกมาเลย
ถือว่าคุ้มค่านะรอบนี้
อร่อย กินง่ายด้วยเนาะ ไม่ต้องแบบ
ลูกลูกเล็กก็จริงนะครับ แต่เนื้อมันฉ่ำมาก ดู ไง ลูกเล็ก เนื้ออร่อยมาก อร่อยกว่าลูกใหญ่ ถ้าปลูกที่บ้านนายผมจะปลูกพันธุ์นี้ พันใหญ่ไม่ปลูก แหวกแนว
พันเล็ก ปลูกที่เขาไม่เอา
อร่อยมาก
เนื้อมันแน่นมันเหลืองแล้วก็มันฉ่ำมากทุกคน
เนื้อแบบนี้นะคนเกาหลีไม่เก็บผม
แปลกใจ
งงจริง นี่เห็นไหม
เหลืองๆอะเหลืองๆสีเหลืองไข่เลยทุกคน
แบบนี้อร่อยมาก
คือมันหอมมันมันแล้วก็มันหวานมันเป็น มันเป็นเนื้อนมๆเนาะพี่เนาะเวลาเราเคี้ยวเราไปมันเหมือนแบบเป็นแป้งละลายอะเนาะ
แต่ว่าไม่เก็บเขาก็เก็บอยู่นะครับ
เก็บค่ะไม่งั้นไม่เหลือน้อยหรอก
อันนี้เหลือจากเขา
อืม ลมแรงเราไปเก็บมามันก็พอได้กินนะทุกคน
ส่วนมากก็น่าจะเป็นผู้เฒ่านะครับเก็บเนาะ
วันนั้นเราก็เห็นคนแก่คนเฒ่าไปเก็บ
อืม คนวัยรุ่นเขาเอาแต่ลูกใหญ่นะ
มันอร่อยอยู่ทุกคน
คนเฒ่า คนเฒ่าเขาเขาจะน่าจะรู้ว่ามันอันไหนอร่อยอันไม่อร่อย
เกิดนานแล้วไงรู้ประสบการณ์เยอะ หอมมากอร่อยถูกใจ
ที่ไปเนี่ยที่ ที่เราไปเก็บเนี่ยแทบจะเหลือๆเขา
ใช่ ค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามารับชมคลิป
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย